คุณถูกดึงดูดพลังงานง่ายหรือไม่ หุยหัวข้อวันนี้ <laughs> เป็นการ guideline นะ สิ่งที่รับไปสิ่งที่ไม่ดีปล่อยผ่าน ใช้วิจารณญาณในกรณีที่เรารู้คำว่าพลังงานเราจะรู้ว่าเวลาเราไปอยู่ตรงไหนหรืออยู่กับใคร คุณน่ะเป็นคนที่โดนดูดพลังงานดีๆไปได้ง่ายหรือเปล่านะคะ ขอ3ใบ ใบที่2 และก็ใบที่3มาดูใบที่1กัน ใบที่1สี่ไม้เท้าค่ะ ใบที่2ไพ่เดสค่ะ และใบที่3ราชินีถ้วย ตบมือ คนที่จะดูดพลังคุณได้มากที่สุดคือคนที่อยู่ในบ้าน โอเคปะ แต่แป๊บเดียว เพราะอะไร คุณมีความมั่นคงในอารมณ์และความรู้สึก คุณแคร์คนในบ้าน คุณ sensitive กับคนในบ้านในครอบครัว คนอื่นดึงพลังคุณได้ไหม แทบจะไม่ได้ เพราะคุณไม่สุงสิงกับใคร <laughs> ไพ่เดสขึ้นมานี่คือคุณจบมันเร็ว มีสติเท่าทัน ถ้าจะโดนดึงดูดพลังงานคุณจบบทสนทนา คุณออกจากสถานการณ์แบบนั้น หรือคุณรู้สึกว่ารู้ต้นเหตุ รู้ต้นสายปลายเหตุว่าต้องจบยังไง คุณ healing ตัวเองได้อัตโนมัติ เพราะฉะนั้นแม่หมอคิดว่าคุณจะไม่ได้ถูกดึงดูดพลังงานทั่วๆไป อาจจะเป็นเพราะตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ ไม่ได้พาตัวเองไปอยู่ในสถานที่ที่จะดึงดูดพลังงานดีๆจากตัวคุณ คุณวางตัวเองอยู่ในจุดที่มันเหมาะสม โดยเฉพาะบ้านหรือที่อบอุ่นที่ปลอดภัย คุณไม่ได้กลัวด้วยความรู้สึกแม่หมอ แต่คุณเหมือนจะ เพราะสี่ไม้เท้าแปลว่าเป็นคนที่มี purpose หรือเป้าหมาย คนที่มีเป้าหมายคือคนที่มีสติ คนที่รู้จักตัวเอง คนที่มีสติ คนที่รู้จักตัวเองจะรู้ว่าตัวเองจะต้องทำอะไร คบกับใคร ไปตรงไหน เลี่ยงตรงไหน ทำอะไรดีหรือทำอะไรไม่ดี แล้วก็รู้ว่าจะต้องแบบใส่อารมณ์ความรู้สึกหรือสนทนาพาทีในเรื่องใด ไม้เท้าเนี่ยคุณจะสนทนาพาทีกับเรื่องอะไรคะ เรื่องบ้าน เรื่องครอบครัว เรื่องความมั่นคง เรื่องการงาน เรื่อง passion เรื่องแรงบันดาลใจ คุณไม่ไปเสวนาพาทีกับคนอื่นในเรื่องของจุกจิกเรื่องส่วนตัวเขาไม่นะคะ หรือเรื่องติฉินนินทาไม่ เพราะไพ่เดทแปลว่าอะไร จบเร็วนะคะ คุณถ้าจะดึงดูดพลังงานหรือคุณ sensitive มากที่สุดอะคือคนในบ้านในครอบครัวที่คุณจะต้องดูแล คุณจะต้องแบบอยากสร้างบรรยากาศดีๆให้คนในบ้านในครอบครัวบางครั้งคุณก็จะมีเหตุที่จะต้องแบบไปรับพลังงานลบมาบ้าง แต่แม่หมอรู้สึกว่าคุณเป็นพลังงานที่มีญาณปัญญานะ เพราะไพ่เดสมาพร้อมไพ่ราชินีถ้วยอะไม่ว่าจะโดนทำร้ายจิตใจ หรือไปอยู่ในพลังงานลบ อยู่ในความ toxic ดราม่ากับคนในบ้านในครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณจะใช้ความเมตตานำคุณจะใช้ความเมตตา คุณจะใช้ความเมตตาตัวเองก่อนเลย ให้อภัยตัวเองที่พาตัวเองไปจุดนั้นก่อน พอเมตตาตัวเองเสร็จปุ๊บ เมตตาคนตรงหน้าคุณ เข้าใจและวางใจ เพราะฉะนั้นคุณไม่ใช่คนที่จะดึงดูดพลังงาน เลยโดนดึงดูดพลังงานได้ง่าย ๆนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่เหมือนรู้เท่าทันด้วยคำว่า Death คือหยุดเหตุตั้งแต่แรก หรือเห็นผลมันว่ามันจะบานปลาย คุณหยุดมันได้ทัน หยุดแล้วเกิดอะไรอัตโนมัติ พอหยุดปุ๊บ มีสติเท่าทันปุ๊บ คุณเมตตาทันทีเลย กรุณาทันทีเลย อุเบกขาทันทีเลย วางเฉยทันทีเลยอ๋อเวลามีความ toxic ดราม่าคนอื่นเขายินดี คนในบ้านในครอบครัวพูดว่าคนนู้นคนนี้ดี คุณรู้สึกว่าเริ่ม compare เริ่มเปรียบเทียบ คุณจะวางเฉยแล้วคุณพลอยยินดีกับคนอื่นเลย ถ้าคุณไม่ได้นับถือศาสนาพุทธแม่หมอก็พูดว่า คุณเป็นคนที่เหมือนกับ มีความเข้าอกเข้าใจและเห็นอกเห็นใจผู้คน ถ้าคุณจะถูกดึงดูดพลังงานอะจุดอ่อนของคุณมีแค่นี้เอง เห็นอกเห็นใจผู้คนแต่ไม่น่าห่วง เพราะสี่ไม้เท้าแปลว่า มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มากพอ ที่จะไม่พาตัวเอง ไปในที่อโคจรหรือที่ที่ถูกดึงดูดพลังงานลบๆนะคะ หรือดึงดูดพลังงานดีๆ แล้วใส่พลังงานลบๆแล้วที่สำคัญ Death แปลว่า transformation คุณสามารถที่จะมีคำพูดวิธีคิดไอเดีย ทัศนคติ พลังงาน บางทีไม่ได้ทำอะไรเลย พลังงานยิ้มแย้มแจ่มใส เดินหนีเมตตา จบบทสนทนาเพื่ออะไรคะ เพื่อ transform หรือเพื่อเปลี่ยนแปลงหรือพลิกสถานการณ์จากความตึง ความเกร็ง ความสูญเสียนะคะ ความรู้สึก พอ Death มันคือความสูญเสียใช่ไหมมาอะไรคะ มาเป็นความปลอบประโลม มาเป็นขวัญ มาเป็นกำลังใจ เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่ว่าคุณจะไม่ถูกดึงดูดพลังงานลบๆได้ง่าย ๆ แต่คุณยังเป็น vibration หรือคลื่นพลังงาน หรือตัวคุณเองน่ะมีออร่าของการเสริมพลังงานบวกให้กับผู้คน คนที่อยู่ใกล้ชิดคุณน่ะ มันมีคำกล่าวอยู่คำหนึ่งเขาบอกว่าเมื่อไหร่ที่คนคนหนึ่งมีพลังงานของการ healing เยียวยา คนในบ้านคนในครอบครัวจะมีจิตใจที่แจ่มใสเบิกบานและไม่ค่อยเจ็บป่วย ถ้าเจ็บป่วยอะไรก็จะหาย แต่ถ้าใครสักคนที่มีพลังงานลบอะอยู่ในบ้านในครอบครัวหรืออยู่ที่ไหนก็แล้วแต่จะมีแต่ความร้าวฉาน อุปสรรคปัญหาเป็นหนี้เป็นสิน มีโรคภัยไข้เจ็บ มีความเครียดกดดัน คุณลองไปเช็คตัวเองดูนะคะ เพราะนั้นไพ่ Death อะคุณมา transformation ต่างหาก คุณมาเปลี่ยนแปลงคลื่น vibration นะคะต่างหาก ให้จากคลื่น vibration ที่ต้องสัมพันธ์กับคนอยู่แล้วสี่ไม้เท้า มันต้องเจอกับคนค่ะ แต่คนที่คุณเจอส่วนใหญ่หลังที่แม่หมอสัมผัสถึงคนที่เข้ามาชมคลิป คุณไม่ได้ไปที่ที่คนเยอะๆ มวลมหาประชาชนเท่าไหร่ คุณอยู่กับครอบครัว คุณอยู่กับ soul type ของคุณแล้วครอบครัว soul type อาจจะไม่ได้ให้ความ toxic ดราม่ามาก แต่บางคนไม่แน่ เพราะว่าขึ้นไพ่ Death มาแปลว่าในบ้านในครอบครัวหรือคนใกล้ชิดอาจจะมีความ toxic ดราม่าที่ต่างจากคุณมากๆ แต่พลังงานแปลว่าคุณให้อภัยเขาได้ ให้อภัยตัวเองได้ healing ได้ เพราะฉะนั้นคุณจะเป็นคนที่ไม่ได้ถูกดึงดูดพลังงานดีๆ ไปได้ง่าย และสามารถเสริมสร้างบรรยากาศและพลังงานบวก พลังงานของความอบอุ่นปลอดภัย พลังงานของความเมตตา ให้กับที่ตรงนั้นให้กับคนตรงนั้นได้ด้วยนะคะ มันมีประโยชน์แน่นอน ทีนี้ด้วยพลังงานในตัวคุณ ที่เป็นคนที่ไม่ถูกดูดพลังงานดีๆไป มันทำให้ชีวิตคุณเป็นยังไงล่ะคะ ขอดูหน่อย แม่หมอว่าคุณรู้อยู่แล้ว ชีวิตคุณจะเป็นยังไงก็มีความสุขอะเนาะ แต่แม่หมอคิดว่ามันน่าจะมีสารอะไรบางอย่าง หรือข้อความบางอย่างที่คุณจำเป็นจะต้องรู้ มาไปดูกัน มันทำให้ชีวิตคุณไปต่อข้างหน้า แล้วมันทำให้คุณเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ มีวิธีคิด มีจิตใจที่กว้างขวาง มีสายตาอันยาวไกลที่จะมองอนาคต ทุกอย่างในชีวิตคุณมันจึงเป็นไปได้ ใครก็แล้วแต่ที่ไม่โดนดึงดูดพลังงานลบๆไป นอกจากจะมีความสุขแล้วยังไปต่อในชีวิตได้แบบกว้างไกล แบบมีทางเลือกในชีวิตนะคะ มีจุดโฟกัสปัจจุบันแล้วก็มีอนาคตที่สดใส แล้วไพ่2ไม้เท้าแปลว่า คุณจึงเป็นคนที่มีแผนการในการใช้ชีวิตที่ยอดเยี่ยม คุณจึงเป็นคนที่วางแผนการในชีวิตที่ยอดเยี่ยม เพราะเวลาที่เราไม่ได้ถูกดึงดูดพลังงานลบ ไม่ได้ถูกดึงดูดพลังงานไปนะคะ แล้วคุณมีพลังงานบวก คุณก็เลยเป็นคนที่จิตใจกว้างขวางไง มองเห็นความเป็นไปได้ มองเห็นโอกาส มองเห็นทิศทางชีวิต มองเห็นสิ่งต่างๆที่คนอื่นมักจะมองไม่เห็น มันทำให้คุณมีทางเลือก มีโอกาส มีจังหวะ มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่เกิดขึ้นเรื่อยๆ แม่หมอมีความรู้สึกหนึ่งอย่างแวบขึ้นมา คุณเชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย คุณเชื่อมโยงกับโลก คุณเชื่อมโยงกับพลังงานของโซเชียลออนไลน์ หรือคนไกล หรือพลังงานที่เป็นอากาศ เป็นพลังงานนะคะ นั่นแปลว่าคุณเป็นคนที่ดึงดูดพลังงานบวกเป็นนะคะ คุณอาจจะฟังคลิปวิดีโอ ฟังสื่อโซเชียลออนไลน์ อธิษฐานจิตต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณเป็นคนที่ดึงดูดพลังงานบวกและทิศทางความเป็นไปได้ในชีวิตเป็นนะคะ นะคะ คือเห็นไหม ออกจากความ toxic ดราม่าแล้วหาพื้นที่ส่วนตัวที่จะเสพพลังงานบวก ที่จะมีวิสัยทัศน์วิธีคิด มี mindset ที่จะไปต่อ คุณเป็นเด็กแล้วก็เป็นนักเรียนรู้ที่ไม่ใช่แค่จ่อมจมอยู่กับความ toxic ดราม่าแล้วก็ไม่ได้ถูกดึงดูดพลังงานไป ถ้าแม้ถูกดึงดูดพลังงานบวกๆไป แล้วมีพลังงานลบเจือปน คุณมีวิสัยทัศน์ค่ะ คุณมีวิธีคิด คุณมีวิธีการจัดการตัวเองที่จะทำให้หลุดพ้นออกจากพลังงานลบๆนั้น อาจจะเป็นคนหาข้อมูล ดูอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือศึกษาความรู้รับพลังงานดีๆเป็น บอกเลยว่าชีวิตคุณอะไม่จ่อมจมแน่นอน ชีวิตคุณมีความเจริญก้าวหน้า แล้วไพ่สองไม้เท้าแปลว่าอะไรที่คุณรอคอย มันมักจะสมหวังและสมปรารถนา เพราะว่าพลังงานและคลื่น vibration ในตัวคุณเป็นพลังงานที่มีคลื่น vibration ของความรักความเมตตาแล้วก็พลังงานบวก